สวัสดีครับผมเพื่อนๆสวัสดีครับทุกๆคน วันนี้เมนูพิเศษ ทำ จะว่าก้อยกุ้งไม่ใช่ตำกุ้งนี่แหละตำกุ้งแต่ว่าไม่ได้ใส่ ไม่ได้ใส่เส้นมะเส้นมะละกอนะไม่ได้ใส่ ไม่ได้ใส่พวก เส้นมะละกอเส้นส้มตำหรอกก็ตำแบบกุ้งๆนี่แหละจะจะว่าเรียก ก้อยก็ไม่ใช่ก้อยมันจะต้องมี มันเครื่องลาบเนาะมันเครื่องลาบอีสาน ก็นี่ตำแค่พริก เหมือนตำส้มตำเลยครับผมแต่ว่าใส่กุ้งโดยที่ไม่มีเส้นมะละกอ ตำกุ้งสดของแท้เลยพี่น้องไม่มีอะไรปนเลยทีนี้ มันเป็นเครื่อง เครื่องเครื่องส้มตำ ใส่ ปูเหมือนเดิมครับผมใส่ปูไปสองตัว ชอบความเค็มของปู รสชาติของปูก็ทำให้อรรถรสในการ กิน <laughs> นี่พี่น้อง ใส่เลยครับผม ถ้าชอบเปรี้ยวก็ใส่เยอะหน่อย ก็ มะเขือปาดใส่ไปเลยมะเขือ รสชาตินี่แล้วแต่ชอบนะครับผม บางคนชอบเปรี้ยวบางคนไม่ชอบเปรี้ยวบางคนชอบเผ็ดบางคนไม่ชอบเผ็ด แต่แอดมินก็กินได้หมดแล้วครับผม ยกเว้นจืดๆก็ไม่ถูกปากหรอก กินได้ทุกอย่าง บ่ฮิพี่น้อง ตำแป๊บเดียวเลยครับผมเพราะเราเครื่องเราเตรียมไปแล้วกุ้งเรา ล้างไปเรียบร้อยแล้ว กำลังตำตำอยู่ได้ยินคุณยายเรียกคุณหลานลงมากินข้าวได้เวลากินข้าวแล้วข้าวเย็น โขลกเป็น โอ้โห รสชาติไม่ธรรมดาแน่ แต่เครื่องปรุงก็มีน้ำมะขามนะครับผม แล้วแต่คนชอบ น้ำมะขาม ผงนัว ใส่น้อยอร่อยน้อยใส่มากอร่อยมากพี่น้อง แอดมินก็ใส่พอประมาณ แล้วก็ นี่เลย นี่เลย น้ำปลา อีกอย่างหนึ่งที่แอดมินชอบใส่ก็คือน้ำกระเทียมดอง ชอบน้ำกระเทียมดอง ที่จะมีรสชาติรสชาติแบบ หวานๆหน่อยนึงเพราะว่าแอดมินจะไม่ใส่น้ำตาลโดยตรง จะใส่น้ำตาลจากกระเทียมดองนี่แหละครับผม น้ำปลาร้า ขออนุญาต โคเลโคเลใส่โคเลโคเล โคเลโคเล ชิมหน่อยซิว่าเป็นยังไง อร่อยแน่นอนถูกปากทำเองกินเอง จริงด้วย อร่อยถูกปาก กุ้งอันนี้คือกุ้งที่แอดมินก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วฮะตัก เอ่อตักใส่เลยเอาใส่เลยเทลงไปเลย ไม่ต้องตำมากหรอกครับผมโคเลโคเลเอา อ่าเป็นไงครับผม อ่า อู้ มันต้องมีอะไรสักอย่าง ที่ผิดพลาดแน่นอนมะกอก <laughs> ลืมมะกอก เกือบลืมมะกอกพี่น้องเกือบลืมมะกอก อือหือพี่น้อง นี่แหละของถูกปาก ยังไงก็ต้องหมดกินให้หมดวันนี้ กับข้าวรสเด็ดสลับเย็นนี้ครับผมขอบคุณทุกๆกำลังใจครับผมขอบคุณทุกคนที่มาน้ำลายไหลด้วยกันเด้อพี่น้อง